สวัสดีครับคอไส้กรอกที่รักทุกท่าน วันนี้นตุดิจิตอล 4.0 เดินทางมาสำรวจตลาดที่ขายไส้กรอก AFM ตามคำเล่าลือกันว่าที่วัดไหลตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี มีอยู่ 2-3 ร้านขายไส้กรอก AFM และขายดีมาก เราจึงมาเยี่ยมเยือนเขาครับ วัดไลเป็นวัดเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น มีสถาปัตยกรรมคือเจาะผนังแทนหน้าต่าง ด้านหน้าและด้านหลังพระวิหารมีลายปูนปั้นเรื่องทศชาติ เป็นประดิษฐานของรูปหล่อพระศรีอาน มีพิพิธภัณฑ์ซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ทุกวันอาทิตย์ภายในวัดไลจัดให้มีตลาดคนเดินเข้ามาซื้อหาของกินของใช้กันมากมาย และเรากำลังมองหาเป้าหมาย คือร้านขายไส้กรอกครับ
เรื่องอะไรจ้าโลละ70ครับ
ที่ครับได้รับความสนใจจาก ลูกค้าที่มาเดินกันมากมายแล้วเราก็ต้องไปคุยกับพ่อค้าแล้วครับ ที่เขาทำ AFM เอามาขายสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ครับผม
เหรอครับน้องเบียร์เป็นไงบ้างขาย AFM เหรอฮะ
ใช่ครับ
ครับ ขาย AFM มานานหรือยังครับ
3 ปีแล้วครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างได้รับการตอบรับยังไงบ้าง
ขายดีครับอร่อยด้วย
<laughs> ครับ
กินประจำเลย
ส่วนมากคนจะซื้อไปยังไงครับ
อ่า ก็เป็นแบบแพ็คก็มีครับแล้วก็แบบปิ้งก็มี
อ๋อแบบปิ้งเหรอฮะอ๋อไหนครับไหนครับที่เป็นแบบปิ้งอ๋อ
ได้ครับ แบบปิ้งอยู่ด้านนี้ครับ
อ๋ออ๋อ
ด้านในนู้นเลย
แบบปิ้งอะไรไหมไม้ละ5 บาทยังได้กำไรเหรอครับ
ได้ครับผม
เหรอครับโอ้โหดีจังดีจังดีจังมาคนมาซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ
ได้อยู่แล้วกำไร ได้น้อยแต่ได้เรื่อย
อ๋อ ขายไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมได้น้อยแต่ว่าขายจำนวนมาก
ได้น้อยแต่ได้เรื่อยครับ
ครับเอาละครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณขอให้ขายดีๆนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรา